เจ็บก็ทน ช้ำก็จะทน รักเธอจนไม่มีหัวใจให้ใคร ก็อย่างที่รู้ รู้รู้เธอมีคู่ใจ ฉันก็ยังไม่วายปักใจหลงไหลในเธอ หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอรักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน เธอทำกับฉันเจ็บช้ำเกินกว่าใคร รักก็สุดรั้งไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและ ทั้งเกลียด สุมแน่นในหัวใจ สุดช้ำ อุ้ยหอมจังเลยอ่ะ หลอกทำไม รักฉันทำไม ทั้งที่ใจเธอมีเขาเป็นคนครอง อย่าบอกว่าเธอรักฉันเพียงเธออยากลอง ได้ดังใจปองกลับมองข้ามไป เกลียดเธอยิ่งนักที่หลอกฉัน เกลียดนักมาหลอกกัน เธอทำกับฉันเจ็บช้ำอย่าบอกใคร รักก็สุดรั้งไม่อยากรุนแรงไป เพราะใจไม่เข้มแข็งพอ ทั้งรักและ ทั้งเกลียด สุมแน่นในหัวใจ สุดช้ำ ร้านไหนเนี่ย น้ำน้ำลายแตกเลย ขอบคุณครับ หิวอยู่แม่ หิวหิว ขอบคุณครับ อ่ะถ่ายถ่าย ถ่ายเลยครับกำลังปวดท้องพอดี ขอบคุณครับ ฮะ อ่ะ ปิดจ็อบกันนะฮะค่ำคืนนี้กับเพลงติดรอวิชาหัวใจครับก่อนจะหิวไปมากกว่านี้นะฮะอุ้ยท้องร้องอ่ะน่าเกลียดมากท้องร้องดังมากเมื่อกี้ อุ้ยขอบคุณครับคนสวย อ่ะขอบคุณครับ ไม่คุยกันสักคำ หนาวเริ่มมาเยือนเตือนในใจฉันคิดถึงเธอ เราไม่ได้เจอกันมาหลายปีสบายดีไหม ไม่ได้ติดต่อ ตั้งแต่เรียนจบมปลายคิดถึงเมื่อดูรูปถ่าย สมัยขาสั้นขอสองเคยเรียนด้วยกันเพื่อนในชั้นมันชอบแซว ตอนที่ยืนต่อแถว อยู่ข้างกันเมื่อตอนมสองอยากชวนเข้าไป แต่ทำได้แค่แอบมองกลัวเราจะอกกลัดน้องจดจดจ้องจ้องไม่กล้าเผยใจ รอ รอรอจะบอกคำนั้น จะเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรดไม่ได้ ติดรอวิชาหัวใจ แก้อย่างไรช่วยบอกเถิดนา ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่ง location มาให้กันสักหน่อยกันนะ ถ้ายังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ รอรอรอจะบอกคำนั้น จะเฝ้ารอวันแต่ไม่รู้จะบอกแบบไหน เรื่องเรียนพอผ่านแต่เรื่องรักออกเกรด ไม่ได้ ที่จะรอวิชาหัวใจแต่อย่างไรช่วยบอกเถิดนะ ฝนเริ่มพรำพรำมาตอกย้ำให้หนาวใจ ไม่รู้ว่าเธออยู่ไหน บอกได้ไหมจะรีบไปหา ส่งโลกให้ฉันหายกันสักหน่อยการดา ที่ยังไม่มีใครนะ ฉันจะไปหาแค่รอ ส่งโลกให้ฉันหายกันสักหน่อยการดายังรอเธออยู่หรอกนะ ฉันอยากบอกว่า ฉันชอบ เธอ ขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับศิลปินของเราด้วยครับ โอ้โห นี่มีพวงมาลัย
นะครับ
มีดอกไม้มากมายเลยนะฮะ จาก เอฟ ซี นะครับ นี่นะฮะสุดยอดมากๆ โอ้โห เต็มไม้เต็มมือเลย มีด้านไหนยังไม่ให้ร้องอีกบ้างไหมฮะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีน้องไลอันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โห มีอันไหนของที่หนึ่งบ้างไหมฮะ
ขาวผ่องเป็นยองใยเลยคุณ
<laughs> นะฮะวันนี้น้องไลอันเป็นไงบ้างครับ มาเจอ เอฟ ซี ที่จังหวัดอ่างทองวันนี้รู้สึกยังไงบ้างครับ
อันนี้เป็นครั้งแรกที่หนูมาอ่างทองครับผมแล้วก็ได้การต้อนรับอย่างอบอุ่นแน่นอนเลยจากทุกท่านที่มารอ
ค่ะ
ได้ข่าวว่ามารอกันตั้งแต่บ่ายสามสักอย่างหนึ่งมารอกันไวมากนะฮะ
ค่ะ
หนูยังไม่ตื่นเลย
น่าจะไม่จริงพี่ไม่ว่าพี่ว่าไม่ใช่บ่ายสาม
ไม่ใช่บ่ายสามเหรอ
โดมยังไม่เปิดน่าจะมาแล้วมีไหมฮะใครมาตั้งแต่ช่วงเช้ามีไหมฮะ
ใช่
นี่หลายคนนะน้องไลอัน
นี่ไงนี่ไง อันนี้ทีมงานเขามาทำงาน
เออถือว่า นะยังไงบ้างครับวันนี้มาอ่างทองครั้งแรกเลย
ครั้งแรกครับ ครั้งแรกครับ แล้วก็ดีใจด้วยทุกคนต้อนรับอย่างดี
ค่ะ
แล้วก็น่ารักมากๆเลยครับ แต่ว่าตอนนี้หิวมากเลย อะไรไม่รู้หอมมากเลย
ถือว่า เล็งร้านไหนไว้หรือเปล่าฮะลองเดินดูภายในงานได้ยังครับ
เดี๋ยวส่งสายสืบไปซื้อให้ฮะ
อ๋อมีส่งสายสืบด้วย
ครับผม
เป็นไงบ้างครับตัวจริงหล่อไหมครับ เสียงเพราะไหมครับ ชอบไหม ถ้าเขาอยากไปตามน้องไลอันต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ
ครับผม Facebook ครับ กาบดิตจำปาสิงห์ครับ แล้วก็เพจและอันกาบดิตครับ แล้วก็ผลงานเพลงสามารถติดตามได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดครับ แล้วก็คุยมาแล้ว คอนเสิร์ตปีนี้กรกฎามาแน่นะครับ
ค่ะ
คอนเสิร์ตคอน